สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปเจอกับเรื่องราวของบุรุษคนหนึ่งที่ทั้งโลกยกให้เป็นบิดาแห่งคอมพิวเตอร์
แต่ในขณะเดียวกันเขากลับถูกประเทศตัวเองตราหน้าว่าเป็นอาชญากร
ฟังดูเหมือนดราม่าซีรีส์เลยใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่เรื่องแต่งครับ นี่คือเรื่องจริงของ Alan Turing
เกิดที่ลอนดอนปี 1912 โตมาเป็นเด็กหัวไว แต่ไม่ใช่แนวตั้งใจเรียนวิชาคลาสสิกตามระบบอังกฤษสมัยนั้น
ใช่ค่ะ คุณครูบอกว่าเขาลายมือแย่มาก ทำงานก็สกปรก <laughs> แต่ความหลงใหลของเขากลับอยู่ที่คณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์
แล้วในวัยเพียง 24 ปี เขาก็เขียนบทความ On Computable Numbers เสนอแนวคิดเครื่องจักร Turing หรือ Turing Machine
ฟังดูเหมือนคอมพิวเตอร์เครื่องแรกเลยนะคะ
เอาจริง ๆ มันไม่ใช่เครื่องจริง ๆ แต่เป็นพิมพ์เขียวทางทฤษฎีของคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องที่เราใช้กันทุกวันนี้ พูดง่ายๆ คือ Turing ไม่ได้ประดิษฐ์คอมพิวเตอร์ แต่เขาประดิษฐ์วิทยาการคอมพิวเตอร์ครับ
แล้วโชคชะตาก็พาเขาเข้าสู่บทบาทสำคัญที่สุดตอนสงครามโลกครั้งที่สอง
ถูกต้องครับ เขาถูกเรียกตัวไปทำงานที่ Bletchley Park ศูนย์ถอดรหัสลับสุดยอดของอังกฤษ
ภารกิจคือถอดรหัส Enigma เครื่องเข้ารหัสของนาซีเยอรมนี ที่ว่ากันว่ามีรูปแบบความเป็นไปได้กว่า 159 ล้านล้านล้านแบบ
ฟังแล้วสิ้นหวังใช่ไหมครับ แต่ทูริงกับทีม Hut 8 ไม่ถอดด้วยมือ เขาคิดค้นเครื่องกลไฟฟ้าที่ชื่อว่าบอมเบ้
เจ้าเครื่องนี้ไม่ใช่ระเบิดนะคะ <laughs> แต่มันช่วยค้นหาการตั้งค่าที่ถูกต้องของ Enigma ได้อย่างรวดเร็ว ใช้หลักตรรกะเพื่อตัดตัวเลือกที่ผิดออกไป
ผลงานนี้ช่วยให้ฝ่ายสัมพันธมิตรเหนือกว่าในสมรภูมิแอตแลนติก รักษาชีวิตผู้คนนับล้าน และเร่งให้สงครามจบเร็วขึ้นหลายปี
หลังสงครามเขาก็ไม่ได้หยุดพักนะคะ
ใช่ครับ เขาออกแบบ ACE Automatic Computing Engine หนึ่งในพิมพ์เขียวที่สมบูรณ์ที่สุดของคอมพิวเตอร์ยุคแรก และยังมีส่วนกับ Manchester Mark 1 ด้วย
ปี 1950 เขาก็ตีพิมพ์บทความ Computing Machine and Intelligence พร้อมตั้งคำถามอมตะว่า เครื่องจักรคิดได้ไหม
แล้วก็เลยกลายเป็น Turing Test หรือการทดสอบ Turing ที่เรารู้จักกัน วางรากฐานให้วงการ AI ทั้งหมดเลยครับ
นอกจากคอมพิวเตอร์ เขายังเขียนบทความ The Chemical Basis of Morphogenesis ในปี 1952 อธิบายว่าลายของเสือดาวหรือม้าลายเกิดจากสมการคณิตศาสตร์
ใช่ครับ เป็นงานบุกเบิกด้านชีวคณิตศาสตร์ ที่กลายเป็นคลาสสิกในวงการชีววิทยาพัฒนาการ
ฟังดูเหมือนชีวิตกำลังไปได้สวยเลยนะคะ
แต่แล้วจุดพลิกก็มาในปี 1952
ใช่ค่ะ บ้านเขาถูกลักทรัพย์ และระหว่างสอบสวน ทูริงก็ยอมรับตรงๆว่ามีความสัมพันธ์กับชายอีกคน
ซึ่งในอังกฤษตอนนั้นการรักร่วมเพศถือเป็นอาชญากรรมร้ายแรง
เขาถูกตั้งข้อหา gross indecency ศาลให้เลือกว่าจะติดคุก หรือรับการตอนทางเคมีด้วยการฉีดฮอร์โมนเอสโตรเจน
เขาเลือกวิธีหลังเพราะอยากทำวิจัยต่อ แต่ผลข้างเคียงทำลายทั้งร่างกายและจิตใจครับ
ทั้งหมดนี้คือการกดขี่ที่โหดร้ายมาก
แล้วเพียง 2 ปีต่อมาปี 1954 เขาถูกพบเสียชีวิตจากพิษไซยาไนด์ข้างตัวมีแอปเปิลครึ่งผล
หลายคนเชื่อว่าเขาฆ่าตัวตาย แต่ก็มีทฤษฎีว่าอาจเป็นอุบัติเหตุจากการทดลองเคมี เพราะแอปเปิลไม่เคยถูกตรวจหาสารพิษเลย
ไม่ว่าความจริงจะเป็นแบบไหน การกดขี่จากรัฐก็เป็นต้นเหตุสำคัญของโศกนาฏกรรมนี้
โชคดีที่ในที่สุดโลกก็เริ่มหันมายอมรับความผิดพลาดค่ะ
ปี 2009 รัฐบาลอังกฤษออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการ ปี 2013 พระราชินีอลิซาเบธที่ 2 มีพระราชทานอภัยโทษ และปี 2017 มีกฎหมาย Turing's Law ขยายอภัยโทษให้คนอีกหลายหมื่น
แล้วเพื่อเป็นการยกย่องถาวร ปี 2021 ใบหน้าของอลัน ทูริงก็ถูกบรรจุลงไปในธนบัตร 50 ปอนด์รุ่นใหม่ค่ะ
เรื่องราวของเขามีสองด้าน ด้านหนึ่งคือมรดกทางวิทยาศาสตร์ที่เปลี่ยนโลก
อีกด้านคือมรดกส่วนตัวที่เจ็บปวด ซึ่งกลายเป็นพลังขับเคลื่อนให้สังคมต้องเปลี่ยนแปลง ยอมรับความแตกต่าง และแก้ไขความผิดพลาดในอดีต
ถ้าครูชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ
แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปครับ